เออ พอแล้วนะมาได้ก็ เออ คืน คืน
หนึ่งหันมาทางนี้ดุหนึ่งสอง
โก้โก้โทรมาใช้
เออนี่พอแขกเราเห็นชุดงามลานเลยเด้บัดนี้ เออเพิ่นอยากใส่ชุดมาหาพ่อแขกให้พ่อแขกเบิ่ง อืม
ตำรวจได้ ตำรวจมากก็ได้
อืม ใช้มาฮอดแล้วบ่ น้องชายเพิ่นมาฮอดแล้วพี่น้องเนาะ เอาซิดเด้แขกคนเพิ่นก็มา เริ่มมาหลายแล้วทางแม่เชื่อยำมะฮุง ใกล้สิแล้วเลยเด้ เนาะทางอาซิดมาฮอดแล้วกับ อัน แม่น้องกวางคำเพิ่น ไปขึ้นไปเบิ่งพ่อแขกเอาอยู่เทิงไป เออไปขึ้นไป ฮะ แม่นนำมาแต่ไทย ไป
เขาจะได้เขาประกวมกระจอกไป
ยังเราได้อาบน้ำอยู่ไม่ได้ได้มาโตอยู่ ยังไม่จะ
ไปไปนั่งน้ำพอเขาไป พอไปไปเราไปทำงานไปเรางานมันตัว มาฮอดแล้วพี่น้องเลยเนาะ มีดไม่คั่วไปเบิดเลย
ได้มีดป่ะ
แม่
เออเอาหาพันก็เปลี่ยนเอา เออเอาเออเอาไปหาพัน เอาไปนี่เออหาพัน มึงได้มึงมาก่อนเออเออฮะ ได้กัน
จะว่ามันพูดพอแล้วลูกเออว่าอย่างเออพอปากน้ำไรดอกป่ะนี่นะ
ท้อง
เออ พอแล้วนะมาได้ก็ เออ คืน คืนเดือนไปคิด ให้น้ำเล่า
ลบมา ลบมา
เอ้าไม่ได้กดให้เราเลย ที่ผ่านมาไม่ได้กดให้เราเลย เออแล้วเนาะพี่น้องเลย แล้วอยู่ห่างไกลกัน เพื่อจะมาฮอดก็ เกือบสิบ่ทันนะ
เมียเรา
พันรู้ว่าพัน สามคนบวช พันมาบวช ไปจะได้เนาะ พันว่า
อืม
ลินไปลงไปลงไป
เดี๋ยวเพิ่นสิไปทางนั้น
เป็นเนาะ หัวเข้าหน้าแข้งเขานี่แล้วเฮ้ยพนาวันดี
ข้างล่างไป
อ้าวบอกมาลงมาเลยเฮ้ยพนา เป็นยัง
หาจุดธูปแน่
คนนี้ยัง
บุญ
บุญมันน้อยบอกบอกไป
บุญมันน้อย
เด็กเลย
แห้งเด้อาอินบ่เห็นได้เนาะ ไปเบิ่งด้วย ไปเบิ่งดู ไปเบิ่งได้โอเค อืมให้พ่อแขกเบิ่งในชุดงามหน่อยไป ไปให้พ่อแขกเบิ่งไป ไปเบิ่งทางนี้ไปไปอ้อมมาทางนี้ไป ไป อ้อมทางดุมเด้อ ไปยังยังยัง ไป สิออกไปทางนอก ไปอ้อมมาทางนั้นเนาะ ไปพอดีแหละพี่น้องไงเนาะแขกคนเพิ่นมาเขาจะได้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำ ทวงทันแล้วก็ กะเกียมแล้วบัดนี้ปลาลงไอ้ช่วง บ่ายๆถึงเที่ยงก็แม่นพวกเพิ่นไป โกนผมเนาะโกนผมโกนหัว ช่วงบ่ายๆก็แม่นพากันกะเกียมออกไป ไปไปนั่งน้ำตุ้ยเฮาไปนั่งตุ้ยเด้อ หาตัว อืม ชัว พี่น้องเพิ่นมากินทานน้ำพี่น้องเนาะช่วงนี้ก็สิลังได้มาหลายอยู่ดอกเพราะว่าเป็นมื้อส่งสการแล้วแล้วเนาะ อืม
เออ น้องมีคู่แล้วลูก
เขามู่เพิ่นมู่เขาเพิ่นเขาอยู่พุ่นแล้ว
ไปนั่งน้ำตุ้ยไปนั่งน้ำตุ้ยไป
เออ เอา
บอกได้เออ อืม พ่อให้เอารูปมาให้เพิ่นถ่ายรูปนะ อืม ได้ถ่ายให้เด้อ นางงามนางงามคาตะเหมาะ เออ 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 เอามาเอาจับรูปปลาแข้งเนาะจับรูปปลาแข้ง เด้อเออเอาบังหน้าเจ้านะ เด้อหนึ่งหันมาทางนี้ดุหนึ่งสอง เออนี่พอแขกเราเห็นชุดงามลานเลยเด้บัดนี้ เออเพิ่นอยากใส่ชุดมาหาพ่อแขกให้พ่อแขกเบิ่ง อืม
ตำรวจไล่ ตำรวจมากไล่
อืม
เออ
อ่ะตู้อ่ะ
ไปก็มีจะไม่ถึงให้เจ้าเฮ็ดฉันมันก็ใช้กูตีที่มึงคือกัน
เออหนึ่งสอง หนึ่งสอง อืมอ่ะแม่แม่ให้แม่ไอบีมาถ่ายให้ก็ได้ น้ำตุ้ยปะมาพี่มานี่แม่สิก้อข้างคอให้มาพี่เอาไว้เงินเอาไว้ป้าเงินเอาไว้เอาไว้ เอาแต่รูปแต่ห้อยเป็นที่ อ่าระลึกไว้พี่น้องเนาะ ไปถามเราเรื่องน้องตัวกินข้าวกินน้ำบ่เฮ้ยเอ้ย อืม หากินเพื่อนยำหมูหุงอยู่ครัวผู้ เตี้ยเอ้ยเอาเกิดไว้ลูกอืม โดยหากินข้าวกินน้ำ เรียทางเฮาอะเตรียมครัวไว้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะพากันนั่งซับหมูหุงอยู่รถ พอดีเห็นเรามา ก็เลยมา อันตอนหับเอาซิดเพิ่น บายดีใส่เฮ็ดจับเจือลูก ไปไปยำหมูหุงต่อบ่
เฮ้ยกินข้าวบ่ หุงอยู่ปะ
ไปลูกตู้เฮาอยู่ไสบ่เห็นบ่ นอนเออใครอยู่เย็นมาเราไปนอนอยู่ไสได้บ่เพราะว่าประตูเปิดมากับเบิดคืน
บอกว่าไปดูนอนเองเพิ่น
ปู่นอนใช้เราเช้านี่แล้วก็ยังอยู่ตอน
หยังก็เมื่อเช้านี่นะ
แต่เมื่อแต่เช้านี่แล้ว
ประมาณตีสามตีสี่มั้ง
อ้าวเหรอแล้วมาตอนเช้าหาโมงหกโมงข่อยก็เห็นอีกได้นั่งอยู่นี่นะ แล้วมาบ่ซะ
อ้าว
อ่ะก็หาหกโมงข่อยมาหนึ่งเข้า
ยังข่อย ยังอยู่เพื่อนอยู่
เอาเรากลับมาอีกว่าซะป่านนี้ประตูนะ
อยู่
เออ
หกโมงข่อยตื่นกะ
ก็ห้าโมงหกโมงข่อยตื่นมาหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำน้ำเพิ่นก็ก็นั่งนั่งดิกับประตูเสียมาข่อยยังบอกให้พ่อโมลินเอากาแฟมาให้เราอยู่ เอาเมื่อตอนใด
ประมาณหกโมง
ยังเลย
นอน
โอ้ย เออยันแม่นละเมื่อละมาอีกแต่เบิ่งมาตอนเช้าสิบ่
มา
เอาไปถามทำไมได้สะ
บ่
ตีสามตีสี่เนี่ยได้ เด่นปะแม่ไปย่ำหุ้งปะไปถามประตูกันว่าประตูมานอนหาบ่นอนเองเรา เรานอนพี่มื้อนี้พี่น้องเนาะเราบ่ได้เมื่อบ้านสวน
นอนพี่
อืม เอาทักทายสบายดีอีกรอบหนึงเด้อป้าลุงเอ้ย
ตะปูเลยนอนนอนชวนน่ะ
เราไปนอนบ้านสวนแล้ว เราเรามาชมสการพอแขกอย่างนั้นลูก
เอาที่นอน
อืมกูทางนี้จนสิแล้ว อืมอ่ะนั่งลง อ่านไม่ได้บ่อยู่
งามขนาดนั้น
เอออยากใส่สีงาม เปลี่ยนได้บ่บัดนี้เปลี่ยนว่าพี่พี่ให้อันนี้พาเปลี่ยนไปให้อันนี้พาเปลี่ยนไป
เปลี่ยนยัง
ให้เบอร์เธอน่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง ตัดคลิปก่อน เดี๋ยวตัดคลิปก่อนนะ
สองเปอร์เซ็นต์เด้อ สองเปอร์เซ็นต์
สองเปอร์เซ็นต์ดอก
ดอกแล้วว่าให้เติมเงินให้
ไปดอกสิมีดอก
มีดอก
แม่
มีดอก
ว่าบอกแม่น้องเชยเด้อเพิ่นว่าไปช่วยบ่ได้
ไผ
แม่น้องบิว
อ๋อแม่น้องบิวนึกว่าแม่น้องบิวนี่นะ
แม่น้องบิว
เออโดยโดยบ่เป็นหยัง
บ่ได้ขี้กะอันขี้เกินกินหน้าแข้ง
เป็นหยังอ่ะนะ
เอาลูกสาว
เออฮุบมาโดนเลย
สั่งเงินไปห้าน่ะสั่งเงินเอาให้ได้
เออสองเงินเราบ่สมัยบ่
ยังอยู่เงินยังไปบ่ได้
โอ้เด็ดเลย
ใช่ไหม
หน้าก็ผ่ากินไปเลยนี่ยับไปอีกอื้อ ชอนกันปนมาสิกัดคอ <laughs> ปลาชอดปนมาไม่กอก
นี่กันนะ
เข้าไปแล้ว โดยไผบ้างก็มาพี่น้องเนาะไผบ่ว่างก็ตามเบียกตามงานหั่นแหละบ่ได้ว่าหยัง ใช้โอนเบอร์นะฮิปมามา
เลย
เบอร์ตอนนี้เลยเนาะอ้ามันแน่โอนยำหมดนี่ไม่ใช่ เอาสุกมันใส่อ่ะ
ยามันอันนี้มันก็แข็งอยู่ฮะ
เออทำมันแข็งก็มันเดือดอันนี้มันอ่อนเนาะอ่อนแล้วคือตัวนี้เบิ่งเด็ก
อ่อน
วางไว้แต่นั่นน่ะ อันนั้นสับเนื้อบ่ได้เอาไปใส่ตรงยางมัน
เพื่อสิตำดิ
เออ แล้วเป็นน้ำได้คือห่อนะห่อนะมือเริ่มในไอ้พรมนะ
หวานฮะ
อืมหวานนะ
อะไรที่มักกิน
ไม่ต้องใส่น้ำตาลก็ได้ตัวนี้
ใส่คือเก่า เพราะว่าเพิ่นว่าบ่ต้องใส่น้ำตาลใส่คือเก่า
เพื่อเพิ่นสิหาเบอร์เห็นเฮ้ย
เพราะว่าเข้มน่ะมึงหงอ่ะ อืม
ลายมือติ
อืม บางคนก็เช็ดฉินแล้วมาจับงูโต
อันนั้นแล้วอันนัวแล้วนั่นน่ะ
เออมันต้องน้ำปลาไหล
สุดแล้ว
มันแซ่บยอดนั่น
อืมมันแซ่บอย่างนั้นแล้ว
จากความนัวอ่ะ ความนัวอยู่ในตัว
ตำปื้อ
ใช้โอนหาเบอร์อยู่บ่เดี๋ยวนี้ ตายเบอร์ก็หายากแท้นี่เติมเงินให้ไผนี่
เติมเงินให้ตัวเองอยู่แล้ว
ให้ตัวเองก็บ่กดฉัน
บอกมันอยู่เครื่องนั้น
เอาเครื่องนั่นก็กดกว่า
เอาโหลดคลิปอยู่
โหลดคลิปก็กดออกก็ได้ อืมโอ้ยสะ
ยังวะกดเนื้อ
ดอกจานหนึ่งหนึ่งซองหนึ่งจูนบ่
การนึ่งซูนๆเหรอ
อืม
อืมอ่านมา
เก้าห้าหนึ่ง
ไปแต่แม่ไม่เรียก
เก้าห้าหนึ่ง
สี่สามสี่
สี่สามสี่
ไปสั่งกาแฟเฮ้ยได้ถึงเมื่อขายกาแฟเฮ้ย
สองสาม
สองสาม
หลังก็หาจะบ่ได้ยิน
เท่าไรนี่
หนึ่งแสน
กาแฟ
นี่มันเจ็ดพันได้นี่
ฮะ
เมื่อเอามาให้ลูกค้า
ห้าสาวแสนนึงเนาะ
อืม
มาขายเอาใช่มาขายพี่
เติมแล้วเงินใจ
<laughs>
โอ
เติ้มหลายแท้นี่ เติมหยอดทีละสิบพันอันนี้
จอกเท่าไรก็
อะไรบ่
ส่งส่งสามพันให้ไปจอกเลย
จอกน้อยจอกใหญ่
มาแล้ว
สองพัน
กาแฟที่เคยกินคืนนี่สามซอง ตาข้างเลย <laughs> เอ้า ไม่ตู้นั่นแล้วอ่ะ
จอกอึกนั่นก็นอนกับบ่ได้
โอ้ยมีเงินแสนเดียว
จะเอาหรือไม่เอา
มาน มานเฮงบ่เอาเอาบ่เอาได้ได้
จะเอาดอกหรือไม่เอาดอก
<laughs> เอามันต้องรูดตัวนี้อ้วน
ว่าตัวนี้ยังบ่มี ตัวนี้ยังบ่มีมีแต่บัตรนี่นะ นี่นะ
กาแฟแก้วเลย
<laughs> แม่ตู้นั่นแหละเด้อแม่ตู้อันดาไหนไม่กูวัดชบมันมันกูสิกินอยู่นะโอ้ยปีหน้าไม่ได้สินอนเนาะ <laughs> ซื้อหกเออศพหนึ่งหกสิบซองนะว่ะกูสินั่งกินอยู่นี่เพิ่นว่าได้
ไปที่นั่งกิน
ตู้เนี่ยเราจะได้กาแฟวัดชบหนึ่ง ก็เลยปีหน้าไม่ได้สิได้นอนเหมือนเนาะว่ะ
จะเอาเมื่อนอนกินอยู่เพื่อน
อืมปีหน้าก็จักหน่อยนี่วะเนาะปีหน้าก็จักหน้อยวะ
ไว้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 เสี่ยงโชค เดี๋ยวไว้เสี่ยงโชคได้
ให้บ่ช่องแล้วก็เจ้าเลยกินมื้อใดแล้วก็กินแล้วอ่ะ
บัดชบนั่งกินอยู่นี่ว่ะ
เราบ่นั่งกินอยู่หันเนาะ
เออ
ให้ให้ว่านั่งกินอยู่นี่
อีตู้เนี่ย แล้วนางอยู่บนจุดทูบนะเอามาให้กูนั่งกินอยู่นี่ด้วย
เอาบ่มีมีดเขากิน
ทางนั้นเห็นยังเคยทางน่ะ
อันขวดที่
ระบบไผระบบมันได้ทางนี้นะ
แบ่งโชนมาแห้งเลย
เออแบ่งโชนกันนะทางนั้น <laughs> ทางนั้นโชนขั่วบ่
โชนขวด
ทางนี้โชนซับอืม ใช้สิเมื่อว่าไม่ค่ากาแฟ เออ
เลี้ยงเลย
เพิ่นสิเลบ่
บอส บ่บ่เจ้าสิเลี้ยงบ่
บัดเท่านั้น หมดตอนนั้นเออ
แต่ก็เราเรียก
ว่าเออ อ๋อนึกว่าเราเอามาพี่นะ
อ๋อที่เมื่อเฮ็ด คนอยู่นี่แต่ท็อปที่มาส่ง
อืม อืม
มาเฮ็ด
เอ๊ะกาแฟกินอยู่
หาเงินก็ผ่อนของเช้า
สั่งโดยแล้วเบิดได้แล้วมาตามมาหุงให้กินค่ะ
บัดเด้จ่ายค่ะบัดเติมเงิน
อ่าเรียบร้อย
เรียกกาแฟนี่
ทางนี้เด้อ เขาบ่คิดดอกคดีแล้วยังไงเขาเรียกกาแฟอยู่อ้วนเลย จักของอ้วน
ขากล้องขากล้องเอาไหมไหนประจูน แล้วก็คนใจกันเลย
อืมคนใส่กัน
มือฉันดับ
เออทั้งเค็มทั้ง <laughs> หวานหวานเค็มๆลุ่มลำ
เอากาแฟนม
ไปนุ่มเด้อหวานมันเด้อ
อืมหวานมัน
แปะอมคิ้ว
คมคิ้ว สัตว์สั่งไปส่งเองใช่ไหมใช่เหรอ
เอาคมคิ้ว
คมคิ้ว
อมคิ้ว
หวานมันคมคิ้วเขาสั่งอ่ะ
เดี๋ยวสามพันห้าร้อย
ยังตั้งว่าสามพันห้าติ
เดี๋ยวสามพันห้า
หลายอยู่ติ
เช่นเอาก็ได้หรอกเนาะ
อืมเส้นได้ดุนเนี่ย
เอ้าตัวเบิดแล้วกินดิ
อ่า เส้นเราน่ะไม่ได้ยากได้นะพี่หนาจ้าเราก็ได้สะท้อน
ไอ้ท็อปไปชงมาชงนะบอกมาชงบอกเงินเลือดครัวพี่เด้อเป็นตั้งเป็นโต๊ะพุ่นบูวี่ไปเห็นได้เลย
เบาอยู่อย่าพาจ่ายเงินเราก่อน
ฮะ
รูปแล้วเจ้ารูปแล้ว
ตายเนาะ
<laughs> คันมาท่านได้จ่ายแล้วยังมาหาเด้ครับเจ้าของอยู่ใส่อันนี้ไปถิ่มไว้ซื้อเพื่อแห้งแน่
โทเอา
แต่กัชิมาเบี้ยมันเลย
อ้าว
เอามาให้พี่
มีการเฝ้ากระทายได้เฉือ วานมาหุ้งไว้
มาผัวกันนะ
เอาเพิ่นเอา
มาแย่งไป
เอาหัวตัว
ตายไผได้สิแย่งเพิ่นนะ
มือนี่ก็คนแย่งไปเบิดแห้ง
ตายบายบ่มันเด้
โตเดี๋ยวมีไปแย่ง
เนอ ไปก็บ่มาแย่งไม่โอนนี่
โอ้คนไหนราคา โอ้ยังอันนั้นน่ะ เออฉีดเพิ่นกับมาเมียนให้บัดนี้
เพิ่นบอกว่ารักษายิ่งกว่าชีวิตเพิ่นบอกนะ
หลายชีวิตได้ติเฮ้ย
หลายชีวิตได้ ไปซ้ำได้
เพิ่นลุกว่าไปเบิดทุกคนบ่
อืมนี่เบิดเลย ผูย่อมาอีกแล้ว เบิดตัวนี้เลยติ
พออยู่หันพระแดดเนาะเฮ้ยบัดนี้
เพิ่นย่ามันหมิ่นชุ่งมาแล้วครับตากแดด สามสามบ่
เอาถุงยางมาเฮียนพร้อมเลย
อืม ถุงยางมากค่ะว่ะ
ถุงยางมาเฮียงบัดนี้
เอา
ไปตามทางขวาหน่อยนึงวะ
แผนกนั่นเพิ่นคือสิบ่มีหยังได้เพิ่นย่อพี่เบิดเลย
เอามาบ่แล้ว
เออ เออมันแดดทางนั้นน่ะเพิ่นก็เลยย่อมาทางนี้ ทั้งขูดทั้งยำผสมกันพี่น้องเนาะทั้งซับทั้งขูด
อยาก หลาย
อืม
หลายแบบบ่หลายหลายเสร็จเนาะ
หลายแบบ
เสร็จน้อยเสร็จใหญ่
รวมกัน
อย่าลืมนะเวลาตำน้ำใส่น้ำปลา
แต่เราก็ไม่ได้ใส่โนด เนาะ
ปลาแดกเลย
เราไม่ได้มีน้ำปลา คันว่าใส่น้ำปลาลงไปนะว้าด
มันสิเข้ม
อืม มีเลยค่ะบุญพู อยู่น้องพูเด้อ น้องไปปาดเอาแล้วมันจะงาม
กูน่ะเห็นอยู่ผู้ลายเนาะ เห็นอยู่ผู้ลาย
กินกับยัง อยู่น้องก็มีมันก็แต้มนะไม่แต่ตอนนี้นะมันจะแก่จากบอกกระเทิน
บ่เอามาแต่เฮือน
มีมันก็ได้น้ำ ของแถม
แล้วข้าวแล้วบาดนี้
อืมเอาเจ้าของหัวใจใครกับพ่อ
ผู้หวยใกล้
อืมงามอยู่แล้วทางนั้นมันได้กว่าปาดเอา
ยังสลายอยู่ปาดเอาละตายไว้นะ
บ่
แม่นแจ้งเฮือนกันนะ
เพิ่นว่าปาดเอาว่าอันพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นบอกให้ปาดเอามันจะงาม
ตายเบิด
ตาย <laughs> พี่แล้วบาดนี่พี่น้องเอ้ย
เฮ้ยบ่ปงนะตาย เออฮักเอา
ปาดมาหลายได้ได้โอนเอ้ย
เออตายเท่า
ตายพี่น้องเพิ่นบอกพี่เจ้าชาว
ฉันตั้งเท่าไรกอตั้งตายเบิด
ตายคักบาด
ปาดเอานะสังเกตรถไฟว่าอะไรก็ว่าตายเบิด
ตายไปปาดให้บอล่าเพิ่นลงมาปาดให้น้องเงินเตอเพิ่นใส่จามตลอด ตายคักบัดนี้ตายแล้วจักโอด
ตายได้ ลูกมันได้หาปาดถึกตามันตายเบิด
นั่นปาดพิษจุดนะนี่
ตายนอกจากฮักเอาฮักเอานะ
หักวัดบ่ได้เลยมันฝังลึกเลย ตอนปลูกนะฝังลึกต้องขุด ขุดให้รับไปได้ป่ะนี่
เอาข้างในไปปลูกเลย
เฮ้ยเอาพี่น้องเอ้ย คือชีว่าจะนี่อะไรบางคงที่เฮาลอกไม่ชอบบ่ได้ป่ะ อืม หลายแล้วนี่เนาะ เบอร์ย่อครับหนึ่งเด้ ตัวนี้ก็สุกขนาด
มีแต่เตรียมเครื่องตำแล้วอยู่ไส
เออเตรียมเครื่องตำได้ไปไปไปจ้ะ
บอกว่าอยู่แดด
คุณเดชไปแล้ว ยกมาพี่บ่
ยกเตียงมาแล้ว
ก็ได้
มันห่มบ่
มันอ้อมไปติ ว่าบ่ได้ยังเบี่ยงลายอยู่ได้สบุญเลยพุ่น
บ่แบบ
ไอ้จ้ะพี่น้องไอ้หาเตรียมเครื่องตรงเครื่องตำให้ไม่โอนเพิ่นก่อนเนี่ยคอยมีอยู่คอยสิเล็งไว้อยู่ เออนั่นก็ได้มันนุ่มเนาะ ใส่มันเลยใจมัน ไปหาเครื่องตำก่อนจ้ะพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยเนาะ ตัดไม้ตัดตอกตัดอันนั้น อย่างเฮือนซานเล่าพี่น้องเนาะ เอาไปให้เราน้ำเฮือนต้นไม้ต้นตอกเราก็ได้ ตัดพื้นไปน้ำ แก่พื้นแก่ยางไปพี่น้องเอ้ย แอบพี่น้องเพิ่นกำลังลังมา โอเคสปาลุงเนาะทางเฮากับผู้ใดไปซอยเวียกทางครัวคือเก่าเนาะ ซอยเวียกได้เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มแล้วยาคูเพิ่นก็ขึ้นมา อ่าอยู่เทิงนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ แล้ววิธีเพิ่นนี่ก็ ย่อข้าวย่อน้ำนี่ก็แม่นออกนอกพุ่นแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาส่งสการพวกแขกน้ำกันปลาลุงเลยเนาะขอบคุณขอบคุณพี่น้องเบิดสุขุทุกคนเด้อเป็นกำลังใจให้เนาะแล้วก็ฮักแพงครอบครัวของเฮา เอา สำหรับคลิปนี้แม่น้องเชอขอตัวลาแล้วพี่น้องเอ้ยไปไป โอ้น้องเชอมันก็ไปเอาน้องวินอยู่ วินให้หาแม่